ครับวันนี้ก็วันวันที่น่าจะวันที่สองสำหรับการน้ำท่วมบ้านนะครับจริงๆมัน เออขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับแต่วันนี้เป็นวันที่สองที่มันท่วมแล้วกันครับก็เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆนะครับ นี่ผมก็รอข้าวนะครับ ก็ น่าจะมาถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปก่อนเขาโทรมา ตามสูตร ปุ๊บปั๊บ ปึ๊บ ไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อวันนี้ไอ้ดื้อ อย่างเงี้ยวะ ชัดได้แค่ไหนในกล้อง อ่างเปาดื้อไหมนะอ่างเปานะฮะได้ออกมาไหมอ่างเปา อ่างเปาได้ได้ออกมาไหมอ่างเปาอ่างเปา